สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่เชียงตุงนะคะ วันนี้นะคะก็มีพี่ท่านหนึ่งเนาะถามเข้ามาว่า น้องใหม่นะคะจะเลิกเกิดที่ประเทศไทยหรือว่าประเทศเมียนมานะคะ ก็คือเลิกเกิดที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าใหม่เคยบอกตั้งแต่คลิปแรกๆแล้วเนาะที่แบบว่าถ้าเกิดด่านเปิดนะคะ ใหม่ก็จะมาคลอดที่ประเทศไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็เพราะอะไรเหตุผลอะไรทำไมถึงมาคลอดที่ประเทศไทยแล้วก็มาแบบฝากท้องที่ประเทศไทยนะคะ ก็มีหลายๆอย่างนะคะที่ใหม่อยากจะมาคลอดที่ประเทศไทยเนาะแต่โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ด่านเปิดก่อนนะคะ ใหม่ก็ได้ได้มาฝากท้องที่ ประเทศไทยนะคะ ก็คือได้มาฝากท้องที่คลินิกไว้แบบนี้เนาะก็คือยังไม่ได้ไปโรงพยาบาลนะคะ ไปคลินิกก่อนไปฝากที่คลินิกก่อนนะคะ เพราะว่าใกล้คลอดแล้วก็เลยรีบมานะคะ ด่านเปิดปุ๊บมาปั๊บเลยมาฝากท้องไว้ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่า คือที่ที่ใหม่อยากจะมาคลอดที่ประเทศไทยอ่ะก็เพราะว่าหมอที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบเออดูแลดีหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะทันสมัยนะคะ แล้วก็เรามาคลอดที่ประเทศไทยเนี่ยคือค่อนข้างที่จะมั่นใจกว่าเนาะมั่นใจกว่าที่เชียงตุงนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าหมอที่เชียงตุงหรือว่าหมอที่ประเทศพม่าไม่ดีนะคะ ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ครบวงจรอาจจะไม่เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ครบเหมือนที่ประเทศไทยนะคะ แต่พี่ที่ประเทศไทยอ่ะก็จะแบบทันสมัยกว่านะคะ คือเหมือนอย่างเช่นเนาะใหม่ไปอัลตราซาวด์เนาะอัลตราซาวด์กับที่ที่ประเทศไทยนะคะ หมอที่ประเทศไทยกับหมอที่เชียงตุงอ่ะมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากเลยนะคะ คือ ใหม่ไปอัลตราซาวด์ที่เชียงตุงเนาะสองครั้งนะคะ บางทีอ่ะการสื่อสารกันไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะคะเราจะถามอะไรเราก็พูดไม่ได้พูดไม่ออกนะคะ พูดแบบภาษาพม่าไม่ได้เลยนะคะ จะต้องมีผู้ช่วยอ่ะจะแปลให้อยู่นะคะ แต่ว่าบางร้านนี่แบบพูดภาษาพม่าเลยเลยนะคะเขาจะด่าเขาอะไรเราก็ไม่รู้นะคะว่าเขาด่าเราเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้บางทีเราก็ฟังแบบออกนิดๆนะคะ แต่ไม่ไม่ได้เยอะเนาะ แล้วก็ไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกนะคะก็ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าลูกแข็งแรงดีหรือว่าลูกอะไรเนาะไม่รู้เรื่องอะไรเลยพูดภาษามาปุ๊บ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 นะคะ จบได้ใบออกมาจ่ายเงิน แล้วก็เรียบร้อยไปให้หมอดูแค่นี้เองนะคะ คือหนึ่งสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเนาะ แล้วก็อัลตราซาวด์ประมาณหกเดือนเนาะครั้งหนึ่งไปอัลตราซาวด์อีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะคะเพราะว่าหมอเนาะส่วนมากเนี่ยจะพูดภาษาพม่าเลยนะคะจะไม่มีการพูดภาษาเราเนาะจะมีแต่ว่าจะมีพยาบาลแปลให้อยู่นะคะแปลให้เราก็แบบถามอะไรไม่ค่อยได้เยอะเนาะถามแบบจะถามว่าลูกโอเคไหมแข็งแรงไหมครบสามสิบสองไหมอะไรแบบเนี้ยเราก็แบบมันไม่ค่อยรู้เรื่องกันแบบนี้เนาะก็จะถามก็ไม่กล้าถามนะคะคือบางทีพยาบาลก็ไม่ได้แบบอยู่ด้วยเนาะหมอก็อัลตราซาวด์แบบคนเดียวแบบเนี้ยจะถามก็ถามไม่ได้ด้วยนะคะคือสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเลยนะคะแล้วก็คืออัลตราซาวด์เนี่ยคือจะแบบแตกต่างยังไงจากประเทศไทยเนาะที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีทีวีเนาะเขาเรียกว่าอะไร มีแบบทีวีใหญ่ๆวางไว้บน บนเตียงขาเราเลยอ่ะบนบนข้างหน้าเราเรานอนก็จะมองเห็นเนาะว่าหน้าตาลูกเราเป็นยังไงขามืออะไรครบไหมอะไรเนี่ยเราจะเห็นเลยนะหมอจะซาวแล้วก็จะเราก็จะถามหมอได้เนาะ ว่าเป็นยังไงลูกแข็งแรงไหมครบสามสิบสองไหมเราถามได้หมอก็จะดูดูให้เราแบบนี้นะคะเราก็จะเห็นหน้าลูกเราเลยเนาะในเหมือนในทีวีแบบนี้นะคะเห็นครบเลยว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาของลูกเราเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจเนาะแต่ว่าถ้าเป็นที่เชียงตุงอ่ะใหม่ไปคือบอกเลยว่าคือไม่ใช่ไม่ดีนะหมอที่นั่นก็โอเคดูแลบริการดีอยู่ทุกอย่างเลยนะคะแต่ว่าเราจะไม่เห็นหน้าลูกเนาะจะได้ยินแต่เสียงหัวใจนะคะทีวีจะอยู่บนหัวเราเนาะคือหมอก็จะแบบเออเช็คเช็คเช็คแล้วก็ จะได้ยินเสียงหัวใจบนบนหัวเราเนี่ยคือ หน้าจอเขาจะอยู่บนหัวจะไม่มีหน้าจอบนบนข้างล่างเรานอนสามารถเรานอนดูได้แบบนี้ไม่เหมือนที่ประเทศไทยเลยนะคะเราก็จะได้ยินเสียงแต่หัวใจตุ๊บตับตุ๊บตับ เราก็รู้สึกอึดอัดเนาะอึดอัดว่าทำไมไม่เห็นหน้าลูกไม่เห็นอะไรเลยนะคะเวลาออกมาเป็นแผ่นก็ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาเลยเนาะเห็นแต่รูปลำๆแล้วก็กลมๆแค่นั้นเองนะคะจะไม่รู้สึกว่าตื่นเต้นไม่รู้สึกอะไรเลยแบบนี้เนาะคือที่ประเทศไทยดีกว่านะคะเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะทันสมัยกว่าที่เชียงตุงนะคะที่เชียงตุงก็อาจจะมีก็ได้นะแต่ว่าใหม่ก็ไม่รู้เนาะเพราะก็คราวนี้หมอแนะนำมาตรงนี้แล้วตรงนี้เราก็มาตรงนี้นะคะถามว่าฝากที่โน่นก็โอเคไหมหมอก็ดูแลดีเหมือนกันนะคะดูแลดีแล้วก็บริการดีเหมือนกันนะแต่ว่าค่าใช้จ่ายที่นู่นอาจจะถูกกว่าที่ประเทศไทยนะประเทศไทยอาจจะแพงกว่านะคะ แพงกว่าก็ดีกว่านะคะเนาะที่นู่นก็ไม่แพงก็แบบพอๆอะไรเนี่ยคือการคลอดการอะไรเนี่ยหมายก็ว่าค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ต่างกันนะคะเวลาเราคลอดกับ ทางเรียกว่าอะไรโรงพยาบาลมันก็จะมีหลายที่ให้เราเลือกเนาะเลือกคลอดว่าจะคลอดที่ไหนจะคลอดตรงไหนถ้ามี โรงพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนก็มีโรงพยาบาล โรงพยาบาลรัฐบาลก็มีอยู่ที่เราเลือกอาจจะคลอดเนาะแต่ว่าสำหรับใหม่อะมาคลอดที่ประเทศไทยโอเคก่อนนะคะเพราะว่ามันจะแตกต่างกันนะเนาะถ้าคลอดที่นั่นก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ค่าใช้จ่ายไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เนาะก็เลยเลิกที่จะแบบมาคลอดที่ประเทศไทยดีกว่านะคะเพราะว่าไหนๆก็แบบด่านเปิดแล้วแบบนี้เนาะก็คือยังไม่คลอดอ่ะก็คือโชคดีที่สุดแล้วที่เราได้มาแบบเออคลอดอ่ะที่ประเทศไทยแบบนี้นะคะมีพี่ๆหลายท่านเนาะก็คืออ่าลูกจะมีสิทธิ์อ่านู่นนี่นั่นจะมีสิทธิ์ได้บัตรไทยนู่นนี่นั่นนะอันนี้ก็ไม่รู้นะคะมันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้เนาะได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเรามีโอกาสได้มาแบบคลอดที่ไทยก็ถือว่าโชคดีมากที่สุดแล้วนะคะส่วนใหญ่นะคะคนเชียงตุงถ้าเกิดด่านเปิดแบบนี้เนาะมีลูกก็ส่วนมากเนี่ยจะมาคลอดที่ประเทศไทยเป็นส่วนมากเลยนะคะแล้วอีกอย่างคือหมอก็ใจดีแล้วก็ดูแลดีก็ดูแลเป็นพิเศษอันนี้คือใหม่ไปฝากแบบพิเศษนะคะฝากหมอแบบพิเศษเลยนะคะไม่แบบไม่ได้ยังไม่ได้ฝากที่โรงพยาบาลเนาะคือถ้าคลอดเนี่ยไปคลอดที่โรงพยาบาลเลยเนาะคือถ้าเราฝากเนี่ยคือใหม่ก็จะฝากที่คลินิกนะคะให้หมอแบบดูแลเป็นพิเศษเลยเนาะคือไหนๆก็คือแบบเออจะคลอดแล้วจะ อะไรแล้วก็คืออยากให้มันแบบเป็นแบบพิเศษหน่อยอะเนาะ <laughs> อยากให้แบบลูกคนแรกเนาะก็อาจจะแบบให้ดูแลเป็นพิเศษหน่อยแบบนี้นะคะคือใกล้จะคลอดแล้วนะคะเพราะว่าอยู่ในช่วงเดือนนี้แล้วอันนี้คือเข้าเข้าเดือนที่เก้าแล้วเนาะเข้าเดือนที่เก้าแล้วนะคะหมอนัดคลอดเนี่ยวันที่ยี่สิบสี่นะคะใหม่ก็เลยไม่ได้กลับยังอยู่ที่แม่สายอยู่นะคะส่วนพี่นนท์เนี่ยกลับไปสอนหนังสือเด็กๆแล้วเพราะว่าช่วงนี้ปิดเทอมเนาะปิดเทอมทางเมียนมานะคะก็เด็กๆก็มีเวลาว่างเนาะก็เข้าไปเรียนนะคะไปเรียนภาษาไทยเนาะ ถ้าเด็กๆที่ชมคลิปนะคะคลิปพี่ใหม่อยู่นะคะอยากจะไปเรียนเนาะที่ท่าเรือนะคะไม่ว่าจะแถวเมืองเลนหรือว่าท่าเรือนี่แหละอยู่ใกล้แถว ท่าเรือนายาวนะคะก็เข้าไปเรียนได้เลยตอนนี้มีสอนเริ่มเปิดสอนแล้วนะคะเปิดสอน สามสี่ วันแล้วเนาะค่าค่าใช้จ่ายในการสอนก็ไม่แพงนะคะ ไม่แพงเลยชั่วโมงละสิบบาทเองนะคะก็จะสอนสองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงก็ ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะไม่แพงนะคะถามว่าค่าสอนค่าเรียนเนี่ยทำไมถูกจังนะคะคือ อยากจะคิดแพงเหมือนกันนะคะแต่ว่าเด็กๆน้องๆเนี่ยจะแบบไม่มีเงินเยอะนะคะก็เลยคิด ชั่วโมงละสิบบาทเท่านั้นเองนะคะไม่ได้คิดแพงเนาะถ้าเกิดเราไม่มีไม่คิดเลยไม่แบบให้มาเรียนฟรีเลยแบบเนี้ยคือเด็กๆอาจจะไม่รู้คุณค่านะคะคุณค่าอยากจะมาเรียนก็ได้ไม่มาเรียนก็ได้เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าเรียนแบบนี้เนาะก็อาจจะไม่เห็นคุณค่า มากเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเราเก็บเงินสิบบาทยี่สิบบาทแบบนี้เนาะจะอาจจะเห็นคุณค่าว่าเออเราได้เสียเงินแล้วนะคะตั้งสิบบาทตั้งยี่สิบอะไรแบบเนี้ยอาจจะเห็นคุณค่าก็คือจะตั้งใจเรียนแล้วก็จะเห็นคุณค่าว่าเราเสียเงินแล้วนะเราต้องมาเรียนนะอะไรแบบเนี้ยเออถ้าเราเรียนฟรีแบบเนี้ยอาจจะไม่เห็นคุณค่าอยากจะเรียนก็เรียนไม่เรียนก็อยู่ที่เราอะไรเนี่ยบางทีขี้เกียจก็ไม่เรียนแล้วเพราะว่าไม่ต้องเสียเงิน อะไรแบบเนี้ยเนาะ <laughs> นะคะถ้าเกิดน้องๆนะคะอยู่ที่แถวแถวท่าเรือเนาะอยากจะไปเรียนนะคะก็ไปเรียนได้เลยช่วงนี้เนาะจะมีสอนนะคะแบบเช้ากลางวันเย็นเลยนะคะสามเวลาเลยนะคะว่าอยากจะเรียนช่วงเวลาไหนก็เลิกเรียนนะคะแต่ว่าครูเนาะคุณครูก็จะจัดลำดับอีกทีว่าใครมาถึงตรงไหนรู้อะไรบ้างแบบนี้ก็จะดูดูเด็กๆเนาะแล้วก็ค่อยๆแบบแยกออกมาอีกต่างหากแบบนี้นะคะแยกว่าเออนี่แบบกอไก่ขอไข่รู้เรื่องแล้วก็ไปอีกชั้นหนึ่งอีกชั้นหนึ่งก็เรียนแบบเหมือนประถมอะไรเงี้ยเนาะพี่นนท์ก็จะเน้นเนาะเน้นอ่านออกเขียนได้กันทุกคนเลยนะคะส่วนมากมาเรียนที่พี่นนท์เนี่ยจะเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะคะไปเรียนกันได้นะช่วงนี้ช่วงปิดเทอมนะคะถ้าเปิดเปิดเทอมมาก็ไม่ค่อยมีนักเรียนมาเรียนสักเท่าไหร่แล้วเนาะนะคะก็ในช่วงสามเดือนเนาะสามเดือนนี้คือจะปิดเทอมนะคะที่ที่ประเทศไทยไม่รู้ว่าปิดเทอม นานเท่าไหร่แล้วที่ประเทศอ่าพม่าเนี่ยคือจะปิดเทอมเนี่ยประมาณสามเดือนนะคะมีเวลาเรียนภาษาไทยอยู่ประมาณสามเดือนนั่นเองนะคะ โอเคแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ วันนั้นลืมให้ดูนะคะอันนี้คือเป็นรูปที่ระลึกที่ไป วัดพระธาตุผาเงาเจียงแสนเนาะสกายวอล์กนะคะก็คุณลุงเมานะคะก็ได้มอบที่ระลึกรูปนี้ให้อีกหนึ่งรูปนะคะที่ถ่ายรูปพร้อมกันเป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะต้องขอขอบคุณลุงเมามากๆนะคะที่มอบรูปภาพนี้ให้ด้วยนะคะ โอเคค่ะก็คลิปนี้นะคะไม่มีอะไรแล้วนะคะใหม่ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และก็กด subscribe ให้น้องใหม่เชียงตุงนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเพราะว่าช่วงนี้น้องหอมหนมมาก็ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะคะเพราะว่าอีกอย่างคือใหม่ใกล้คลอดแล้วเนาะก็คือท้องโตไปไหนก็ไม่ได้มากนะคะแต่ว่าถ้าพี่นนท์อยู่ที่ แม่สายเนี่ยพอที่จะได้เที่ยวบ้างพาพาเที่ยวทางแม่สายนั่งมอเตอร์ไซค์ไปได้เนาะแต่ว่าอันนี้คือพี่นนท์ก็ไม่อยู่ใครก็ไม่อยู่นะคะไม่มีใครพาเที่ยวเลยนะคะก็อยู่แต่ในห้องเนาะอยู่แต่ในห้องแล้วก็รอเวลาคลอดนะคะตอนนี้นะคะโอเคค่ะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ